นะคะ มีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรเป็งปุ๊ดกันอย่างคึกคักค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพะเยานะคะ ร่วมการกวนข้าวทิพย์หรือว่าข้าวมธุปายาสและถวายข้าวทิพย์ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ประเพณีการตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืนพระอุปคุตค่ะ ที่ทางวัดโสมนัสตุ้มท่า ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้จัดขึ้นในคืนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ พระภิกษุสงฆ์สามเณรออกบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งใส่บาตรพระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ
ซึ่งมีความเชื่อค่ะว่าพระอุปคุตซึ่งเป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปัชฌาย์ค่ะ เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสะดือทะเลในรอบ1ปีก็จะขึ้นมาโปรดชาวบ้านก่อนเวลารุ่งอรุณ จึงพากันเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุตเชื่อค่ะว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรพระอุปคุตแล้วจะได้บุญใหญ่หลวงเกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิตคติความเชื่อนี้ค่ะจึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมานับพันปีแล้วนะคะ
ค่ะใน